RBAC RBAC คืออะไรในโลกของ Azure RBAC ไม่ใช่ชื่อมหาลัย แม้จะต้องไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรียกว่า ABAC นะคะ ค่ะ ก็ไม่ใช่ชื่อมหาลัยเหมือนกัน R มาจาก role นะ R B ก็ role base A B ก็ attribute base attribute base ก็ใช้สารพัดปัจจัยเพื่อระบุว่าคนนี้หรือการกระทำนี้สามารถทำได้ไหมเพื่อ access control ใช่ไหมคะ เช่นใน Entra ไอ ดี conditional access เนอะกำหนดมากมายมหาศาลว่า user เป็นใครสถานการณ์เป็นยังไงเครื่อง compliant ไหมโน่นนี่นั่น แต่เราไม่พูดถึงตอนนี้นะคะ RBAC มันเป็นค่อนข้างเป็นพระเจ้าเหมือนเป็น main concept หลักในการทำ least privilege นะคะในระบบปัจจุบันไม่จำเป็นจะต้องเป็น cloud ไม่จำเป็นจะต้องเป็น Azure นะคะ คุณคงไม่มานั่งแบบว่านายกจะต้องสามารถเข้าตึกนู้นตึกนี้ได้ แบบเป๊ะๆอย่างเงี้ย มันไม่ยืดหยุ่นถูกไหมคะ เพราะถ้าเกิดนายกเปลี่ยนบทบาทอื่นลาออกหรือว่าหมุนไปทำอย่างองค์อย่างอื่นบทมันเปลี่ยนไง role มันเปลี่ยน แล้วคุณต้องไปตามแก้สิทธิ์ที่ผูกกับนายกอย่างเงี้ยนะคะแบบ mandatory อย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะมันไม่ flexible พนักงานมีเป็นพันเป็นหมื่นคน เพราะฉะนั้นกำหนดเป็นบทบาทมันดีกว่าถูกไหมนะคะ และ โอเค คนอาจจะไปเปรียบเทียบกับ DAC discretionary ใช่ไหมคะ discrete ที่แบบว่าอ่ะกำหนดที่ตัวสินทรัพย์เลยที่ resource เลย เช่นไฟล์เนี่ยนะคะจะ R W X ใคร owner มี R มี W มี X อะไรอย่างเงี้ยใน Linux อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Windows ก็เป็น icacl ว่าแบบเออ สั่ง icaclear ใช่ไหมคะ แล้วก็ดูว่าเออไอไฟล์เนี้ยมันแบบว่ามีบทบาทให้ user ในแต่ละกลุ่มมี built in local user ได้สิทธิ์ไรไม่ได้สิทธิ์อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย admin ได้สิทธิ์ all ไหมอะไรอย่างงี้เป็นต้น ซึ่ง ตรงนั้นเป็นกำหนดที่ resource นะคะ มันก็ไม่ยืดหยุ่นนะคะ ถึงแม้มันก็จะต้องมีของมันเหมือนกัน มันเป็นปัจจัยร่วมกันเนาะ กลับมาค่ะ เดี๋ยวนอกเรื่องกัน RBAC โดยเฉพาะในเรื่องของ cloud ในเรื่องของระบบที่ resource มันเยอะแยะยุบยับหมดใช่ไหมคะ ค่ะ มันไอ้ RBAC เนี่ยมันมีปัจจัยอยู่ สาม อย่างเนาะเพื่อความยืดหยุ่นในการ manage resource และให้สิทธิ์ตามบทบาทนั้น เพราะฉะนั้นสิทธิ์แรกปัจจัยแรกนะคะ ง่ายๆเลยตามศัพท์ก็คือ role เนาะ role หรือสิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์แบบ built in อย่างไอ Azure ก็จะมี built in หลักๆ เลย สาม ตัว owner contributor แล้วก็ reader รู้ไหมคะ owner คืออะไร เจ้าของ เจ้าของทำได้ทุกอย่าง contributor contribute ไง สร้างได้ ลบได้ แก้ไขได้ reader ทำแก้ไขไม่ได้อ่านได้อย่างเดียว และ owner กับ contributor ต่างกันยังไง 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 อ้าว owner เขาเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นเขาสามารถตั้งใครเป็น contributor ตั้งใครเป็น reader หรือตั้งใครเป็น owner เหมือนกันก็ได้นะคะ แต่ contributor ตั้งใครขึ้นมาไม่ได้ค่ะ เธอไม่ใช่เจ้าของ อันนี้คือความต่างระหว่าง owner กับ contributor ซึ่งในบรรดาสิทธิ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น built in อย่างเงี้ย เช่นแบบเอ่อ Azure owner เอยอะไรเอยอะไรเงี้ย ที่มันลงท้ายด้วย owner contributor reader คุณก็สามารถแกะจากคำข้างท้ายได้ใช่ไหมคะว่าแต่ละสิทธิ์เนี่ยมันหมายความว่ายังไง อันนี้คือปัจจัยที่หนึ่ง แต่อีกสองปัจจัยคืออะไรคะ scope scope เนี่ยเเวลาให้สิทธิ์ RBAC อะค่ะ เราจะต้องระบุว่าสิทธิ์ที่ฉันให้เนี่ยมี scope อำนาจยังไง เช่นทั้ง subscription ทั้ง management group ทั้งแค่นั้นอ่าอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะคะ ค่ะ ดูตามภาพนี้ก็จะเห็นเนาะ อะไรที่มันแต่ละ service อ่ะก็มักจะเป็น scope ที่แยกออกจากกัน เช่นคุณเป็น global admin ในฝั่ง Entra ไอ ดี เป็น directory role อย่างเงี้ยนะคะค่ะหรือคุณเป็น Azure Owner เนาะใน subscription ถึงมันจะผูกกันหรือก็แล้วแต่ ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะเป็น global admin แล้วคุณจะเป็น Azure Owner ของ subscription ที่ผูกด้วยโดยอัตโนมัติถูกไหมเออนอกจากคุณจะยกระดับสิทธิ์มันก็มีoption เสริมขึ้นมาเป็น U A A ใช่ไหมคะ User Access Admin ที่มันใหญ่กว่า Global Admin หรือพวก SaaS ทั้งหลายแหล่เนี่ย พวก Service อย่าง Purview อ่า Defender อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีมันก็ถือเป็น scope ที่อยู่ภายในของมันแยกออกมาจาก Entra ไอ ดี Role เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าคุณก็ต้องด้วยความที่ฉันเป็น global admin ของ เอ็ม สามหกห้า หรือ Entra ไอ ดี ฉันก็ต้องแต่งตั้งตัวเองขึ้นมามีสิทธิ์ใน RBAC ของ scope นั้นๆด้วย เช่น ฉันจะต้องเป็น compliance admin ก็ต้องตั้งตัวเองใส่เข้าไปใน admin role group ที่เป็นเอ่อ contribute uh compliance admin ด้วย อย่างเงี้ยเป็นต้นเหมือนกัน มันแยก scope กันไงคะอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะนะคะ อันที่สามค่ะ role assignment เนาะนะคะอ่ะโทษทีสามก็คือตัวคนที่แบบว่าเราจะ assign a role ตัวเนี้ยนะคะกับ scope เนี่ยไปให้ ซึ่งมันเป็นให้ทั้ง user อาจจะเป็น device หรือว่าอาจจะเป็น service ก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้น มันก็จะมี สาม ปัจจัยนะคะ ถ้าเราเข้าใจในส่วนของ RBAC ได้เป็นอย่างดีเนี่ย เราสามารถทำ least privilege หรือทำ zero trust อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้อย่างยืดหยุ่นแล้วก็ manage ได้โอเคมาก ๆ เลยนะคะ ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ควรทำไม่ใช่ว่าบทบาทคนอยากจะเปิดสมมติ Azure subscription เสร็จปั๊บคนเป็น Azure Owner ทำได้ทุกอย่างเลยมีทีมงานมาช่วยก็ตั้งเขาเป็น global admin ไป ตั้งตั้งเขาเป็นอะไรเงี้ยไปแบบไม่ไม่จำกัดเลยไม่จำกัด scope เขาเลยไม่ใช่นะคะ แล้วก็มีtrick อีกอย่างหนึ่งค่ะ ทรัพยากรนะคะ ถ้า resource ไหนเนี่ยไม่ได้มีเมนูที่ให้คน set RBAC ที่เป็นเมนู I A M อยู่ข้างๆของ Azure อย่างเงี้ยได้นะนะคะ ย้อนกลับไปภาพที่แล้ว scope ใหญ่ inherit ลง scope เล็ก ถ้าเกิดไม่มี deny assignment เป็นเงื่อนไขสำหรับ scope ย่อยว่าแบบว่าเฮ้ยฉันไม่รับอีกคนนี้ที่ inherit มานะจ๊ะอะไรเงี้ยคุณไปกำหนด scope ใหญ่ ๆ ได้ มันจะ inherit มาเอง เช่น Sentinel นะคะ เข้าไปปุ๊บ ถึงมันจะเป็น resource ที่ฉันต้อง deploy เป็น PaaS อย่างเงี้ย ไม่มีเมนู I A M เนาะใช่ไหมไม่เหมือน V M ไม่เหมือนอะไรอย่างงี้นะคะ ให้ฉันไป set R บง RBAC assign role owner contributor reader ได้ คนก็ถอยขึ้นมาระดับหนึ่งก็คือเป็น resource group ที่คลุมตัว resource ของ Sentinel ทั้งหมด เพราะ Sentinel เวลา deploy ขึ้นมา มันไม่ได้มีแค่ Sentinel นี่ มี log analytics workspace โน่นนี่นั่นผูกกันเต็มไปหมดเลย ถูกไหมคะ แล้วคุณก็ค่อยไป set I A M ของตัว resource group ตัวนั้น ซึ่งมันก็จะมีบทบาทที่เกี่ยวข้องกับพวก Sentinel มากมาย Sentinel contributor อะไรอย่างเงี้ย เออแบบ automation contributor logic app contributor อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะก็ใช้ที่ resource group ได้ เพราะมันก็จะคลุมลงมา อย่างเงี้ยเป็นต้น แค่คุณเข้าใจว่า RBAC มันมี scope ของมัน และ assign ให้ใครได้บ้างทั้ง สาม ปัจจัยค่ะ มีบทบาท มี scope แล้วก็บุคคล identity ตัว entity ที่คุณจะต้อง assign พวกนี้เข้าไป และให้รู้มันมีการ inherit ลงมา จาก scope ใหญ่ลงมา scope เล็ก แค่นี้คุณก็เป็น professional ในการทำ zero trust ในการทำ least least privilege ได้แล้วนะคะ RBAC เป็นเรื่องสำคัญและมันไม่ใช่ชื่อมหาลัยอย่างเดียวขอบคุณ.